โดนัทไปโรงเรียนบ่สวยแล้วเด้คือบ่ตื่น ตื่นทำไมโดนัทสวยแล้ว โดนัทตื่นทำไมไปบ่โรงเรียนนี่
โอ้ย ตีไม่ดอกนะ
สินอนกินบ้านกินเงี้ยเนี่ย
ไม่บอกดีให้ไม่ไงนี่แม่
ไป หยุดแบบนี้เลยนะ เป็นการก็ไม่เรียบร้อยมาเรียนสาย ไม่ส่ง ทำไมเธอบอกว่าเธอจะส่งไม่ใช่เหรอ เรียนก็ไม่ทันเพื่อนอยู่แล้วไม่มาสาย เรียนกันนะจะไปไหน ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะเรียกพบผู้ปกครอง นักเรียนทุกคนอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะพ่อแม่ไม่สั่งสอนถ้าเจอแบบนี้อีกครูจะเรียกผู้ปกครองและขึ้นห้องปกครอง พบผู้อำนวยการ
ไม่ต้องมายุ่งเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งไง น้องคืองามแท้มีผัวไป มีผัวไปแล้วนี่
โอ้
เอ้างามแต่น้อง
สวยจังเลย ครับ สวยมากว้าย
เฮ้ย มีผัวแล้วจี
โอ้ยไม่มีผู้บ่าวเหรอวะ
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ผัวเบื่อมาเปิดมาเจอน้ำบายเด้อ เฮ้ยน่ารักจังวะจิ้มลิ้มเด้อข้างหลังนี่แม่ นี่ จิ้มลิ้มเด้อ
แค่ออกมาถอนเจือดไปนอนร้านเรา ออกมาจิบ
เฮ้ยที่หมายแล้วว่าครูมา
ผอคะ มีงานด่วนเข้ามาค่ะ โอเค
ช่วยกูด้วย
มันมีคนตีกันเนี่ยรีบไปบอกครูมาเร็ว
เฮ้ยพวกมึงทำอะไร
ผอคะเราจะจัดการกับเหตุการณ์เมื่อวานที่นายโดนัทได้ไปมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนต่างโรงเรียนยังไงดีคะ
เหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุการดื่มของมึนเมาภายในโรงเรียนของนายโดนัทและเพื่อนอีกห้อง พอคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนเราเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง ฉะนั้น พอจึงคิดว่า จะพักการเรียนของนายโดนัทค่ะ
ฮะ พักการเรียนเลยเหรอ
โดนัทกูบอกมึงหลายเที่ยแล้วแม่นบ่ ว่าให้ตั้งใจเรียนเรียนเฮ็ดโตแบบนี้พักการเรียนมึงสิเรียนทันหมู่บ่
ขออนุญาตครับ
มีอะไรว่ามา
คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ
มันมีคนตีกันเนี่ยรีบไปบอกครูมาเร็ว
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันวะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
งั้นผมขอโอกาสให้เพื่อนได้ปรับปรุงตัวใหม่สักครั้งได้ไหมครับ ผมสัญญาว่าเพื่อนๆในห้องและก็ผมจะทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมเองครับ
ได้ แต่ครั้งนี้ต้องติดทันบนไว้ก่อน
ครับผมครับ
การที่ผมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือของมึนเมา ทำให้ผมหลงไปในทางที่ผิด หรือเวลาผมมีเรื่องหรือมีปัญหา คนพวกนั้นก็ไม่เคยอยู่ช่วยผมเลย แต่ก็ยังมีเพื่อนที่คอยหวังดีและครอบครัวที่คอย support ผม ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้น หวังว่าเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆ น้องๆ และเพื่อนๆ นะครับ ขอขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเราก็เป็นเพื่อนกันดี
ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารัก มันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกัน